สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆคนสวัสดี FC เก่า FC ใหม่เนาะค่ะเนาะ FC กำลังมาเป็น FC ยายแดงค่ะ มาจ้ามา FC ทุกๆคนที่อยู่ประเทศนอกประเทศหน้าประเทศใดๆก็มาจ้า มาแซ่บนำกันจ้า จ้าก็ก่อนนี้กินข้าวกินน้ำก็ขอให้พี่น้องเราอยู่รอดปลอดภัยกับโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะโควิดเนาะจ้า จ้า พี่น้องเราก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเนาะค่ะเนาะมา มา บ่หลายดอกค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้ก็มีแจ่วเคี่ยค่ะ ซุปเคี่ยนะคะ แล้วก็มีผัก อันนี้ผักกาดนะ หน่อไม้เลี้ยเมื่อเช้านี้จ้ะ หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ หน่อบ่ใหญ่ กับต้มจืดค่ะ มา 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 พอแล้วค่ะ ลองซิมมันก่อนเนาะจ้ะนะ จืดฮ้อนบ่นะ บ่ฮ้อนเลยค่ะ มีข้าวเหนียว มีน้ำเก่าเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามา กินข้าวนำกันเลยจ้า พี่น้องกินแล้วบ่จ้า พี่น้องกินหรือยัง มากินโฮมกันเนาะค่ะ ข้าวตอนบ่าย 2 ค่ะ บ่าย 2 ใกล้บ่าย 3 ละ ยายแดงก็ได้ยังบ่ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามา บ่หลายดอก ตุยเคี่ยก่อนเนาะค่ะ ตุยบ่ติดค่ะ ก็สอนสุดเลย ผักกาดน้อยค่ะ มันบ่ค่อยกินมาได้ แต่ว่ายายแดงหว่านหลาย มันถี่ เหี่ยวใส่ เหี่ยวใส่เนี่ย ยายแดงก็ได้ มาจ้ะมา ถ้า หลังคาบ้านใครตกหล่น ยายแดงก็ กดให้เนาะค่ะเนาะ กดกลับไปว่า จำเอาเลยบ่เสีย มาจ้ามา กินข้าว เดี๋ยวมากินข้าวนำพี่น้องกัน หิวตลอดเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้คุยกับพี่น้อง แป๊บนึงแล้วค่ะ กินก่อน คุยไว้จ้าแข็งเนาะค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ขออนุญาตกินน้ำไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้า ยายแดงทำอะไรบ่ถูกบ่ต้อง ขอโทษเลยเด้อค่ะ เสียงดังแด่เนาะค่ะเนาะ ปกติพ่อแม่ว่ากินข้าวเสียงดังนี่บ่มีมารยาทเด้เนาะ แต่ยายแดงทำบ่มีมารยาทเองเนาะค่ะ ขอโทษ ณ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เสียงดังเนาะค่ะ จ้า ถ้ายายแดงตอบคำถามใครบ่ทันกะขอโทษไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ยายแดงพยายามมีตอบให้เบิดทุกคน ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จ้า บ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านยายแดงบ่ตกเลยมื้อนี้จ้ะ ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนแท้ๆ ฮ้อนแต่ว่าคิดฮอดพี่น้องเนาะ ได้ เอา กินข้าวแดดก็ได้คิดฮอดพี่น้องนะจ๊ะ กินข้าวกับพี่น้องกันนะ มากินโฮมกันกะพริกคือเก่าแล้วก็ผักเนาะค่ะเนาะ ต้มจืดก็บ่ค่อยกินหรอกค่ะ เอาไว้ให้หลานกินเนาะค่ะ เพราะยายแดงก็บ่ค่อยมักจุดนี้ มักเป็นพริกเป็นผักเนาะค่ะ จ้า ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ยามพี่น้อง อยากให้พี่น้องเฮาปลอดภัยเนาะค่ะ ยามพี่น้องออกไปทางนอกก็ล้างมือล้างไม้เนาะค่ะเนาะ ล้างมือ ทาแอลกอฮอล์ ห่างกันจักเป็นเมตรนะ เนาะค่ะเนาะ อย่าอยู่ไกลเพิ่นหลาย เวลาไปตลาดที่ก็ฟ้าวมาเนาะค่ะ บ่ต้องไปอยู่โดน ยายแดงก็คือกันค่ะ ก็แต่ว่ายายแดงก็โดนแด่ยามไปปฏิบัติงานนี่ก็ย้านนะ ย้านแต่ต้องไปได้ไปเนาะค่ะเนาะ จ้า ก่อนที่จบจะแชร์ก็ ขอให้คุณพระรัตนตรัยจงคุ้มครองพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกนามเนาะค่ะเนาะ จงอยู่ดีมีสุข อยู่รอดปลอดภัย ขอให้ทุกคนรวย ถูกรวย ถูกกันเลข ถูกเบอร์ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า